แล้วรถที่เหมาะกับการใส่ที่สุดก็คือจะเป็นรถพวก SUV PPV รถเก๋งน่าจะใส่ไม่ได้ น่าติดซุ้ม คือหลายคนนะถามเข้ามาเยอะว่าโต๊ะ ข้างล้อ ใช้งานดีไหม ก็โอเคนะ น้ำหนักเบาไม่หนักมาก แล้วก็พับเก็บได้ เล็กๆเลยบางๆ แค่นี้เอง นี่ หน้าตะแกรงเป็นรูมันสามารถปรับ ความกว้างของ ยางได้ นี่ปรับความกว้างของยางได้ แล้วก็ปรับความสูง สูงต่ำตรงนี้ได้ ตัวเนี้ยเขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ประมาณ 30 กิโลก็โอเคนะ เอาไว้วางทำกับข้าวหรือว่าวางของข้างรถได้แบบเนี้ย อย่างยักษ์ก็จะกางออนนิ่งแล้วก็จะมีโต๊ะตะแกรง วางไว้ข้างๆล้อสะดวกสบายดีก็หนักอยู่ประมาณสัก10 โลก็วางพวกติดน้ำแข็งหรือว่าจะวางพวกถังน้ำ คุ้มอะคือถ้าใครสนใจนะ มาที่ร้าน YAKCAMPING ได้เลยตัวนี้มีพร้อมจัดจำหน่ายเลย1ใบเทามีทอนแค่นี้แหละ